วันนี้ไหนหัวหน้าไปไหนเนี่ย
มาไปจีบสาวครับ สาวกำลังนั่งกับผม
รองหัวหน้าไอ้แก้มทาง
ผมครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาสอน การเคลื่อนไหวร่างกาย ด้วยการ เคลื่อนที่ ให้เป็นการที่ครูเนี่ยเอามาตั้งไว้ให้ โดยเป็นการเล่นเกม เข้าใจคำว่าเล่นเกมไหม
เข้าใจครับ
มันจะเป็นเกม ง่ายๆ แต่จะเป็นเกมที่มีการแข่งขันกันระหว่างสองทีม โดยเกมที่ให้เล่นนี้จะเป็นเกมการเคลื่อนที่ ในจุดต่างๆ ที่ครูตั้งไว้ให้เนี่ย ด้วยการกระโดดการจ้ำหรืออาจจะเป็นการก้าวขาก้าวเดียวก็ช่าง วิธีการก็คือให้ทั้งสองทีมเคลื่อนที่มาข้างหน้า ตาม ที่ครูกำหนดให้ เช่นครูบอกทั้งสองทีมให้เคลื่อนที่มาข้างหน้าด้วยการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วมาเจอหน้ากันตรงไหน ให้ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ
ชุบ มันก็จะเป็นเกมทำให้เราสนุก แล้วเราก็จะมีความสุขที่ได้เล่น ทีมที่ชนะครูก็จะมีรางวัลมาแจกให้ รู้เรื่อง
ครับ
ทำไมถึงต้องให้เป็นการเคลื่อนไหว เพราะอะไร
ฝึกร่างกาย
ฝึกให้ร่างกายเราแข็งแรง เพราะเรากำลังเรียนวิชาพละศึกษา ทำไมต้องข้ามสิ่งกีดขวาง ทำไม
เพราะว่า ลืมอ่ะ ให้ร่างกายแข็งแรง กระโดดเพราะว่าทำให้ตัวเราสูง
กระโดดสูงขึ้น
การกระโดดทำให้เราสูงขึ้นก็ได้ แต่มันเป็นการเคลื่อนที่เพื่อให้ผ่านสิ่งกีดขวางแค่นั้นเอง หรือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายให้มันคล่องแคล่วว่องไว ให้มันแข็งแรงมากขึ้นแค่นั้นเองโอเค เดี๋ยวโค้ชให้ จับกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวโค้ชจะให้เล่นรู้เรื่อง
เรื่องครับ
พอ